ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire ลากหัวตึงๆไม่ตึงก็ไม่รู้เลยผมไม่รู้นะว่าผมจะลากได้ไหม ให้ท่านผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่ง ให้เพื่อนด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยเข้าใจไหมขอร้องโอเคเราตกลงกันไว้แล้ว ลากหัวแบบคงๆในโหมดสี่สี่ล้าง ก็ตัดแล้วกันนะเนี่ย โอเคครับผมเข้ามาแล้วครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบเน็ตกลางนะครับเน็ตแบบเน็ตผมมันกลางอะเน็ตเก้าเก้าอะ แต่ก็ไม่ถึงว่าจะเก้าเก้านะเห็นไหมมันชอบบั๊กอะแล้วมันบั๊กอีกแล้วโหมดพีซีอะโอ้โหบั๊กตลอด ฮะ ไปกันเลย ยูฮูตัดต่อตัด ไปเข้าเกมได้ ปึ๊บมาเข้าอยู่ในนี้แล้วแต่ผมก็ต้องรอไปอีก มันอาจจะรอนานนะผมขอตัดโอเคนะครับเข้ามาในเกมแล้ว ทุกคนครับเน็ตผม ทุกคนครับเน็ตผมเก้าเก้าโอ้โห เพื่อนเพื่อน
Musuh terlihat.
โอ้โหเพื่อนเอาไปหมดเลยเพื่อน มาดิมาดิ โอ้ยโอ้ยมันแหลกมากเลยมันมีคนตายเพียบเลยทุกคน โอ้ย ทุกคนครับ
Pergilah ke sana.
ทุกคนครับดูดิมันขี้โกงดูครับผู้ชมดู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 ดิครับมันขี้โกงขี้โกงว่ะอู้ เพื่อนเอามันเพื่อนเพื่อนเอามัน ยิงเออเออยังไงวะเออเออขอดูหน่อย โอ้โหมีคน
Double kill.
เข้าด้วยว่ะเย็ด
Pergilah ke sana.
กดไลค์ครับเพื่อนเอาให้มันข้างหน้าไปเลยเพื่อนเร็ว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 งั้นเดี๋ยวผมขอตัดเลยแล้วกันนะ คือแบบที่ผมแพ้ครับโอ้โห ที่ผมแพ้โอ้อะไรอ่ะผมยังไม่ได้ซื้อปืนเลย พอเข้าเกมมา โกง อะไรอ่ะโกงกันชัดๆอ่ะ ปืนนี้ดีกว่า ปืนผมเพิ่งสุ่มได้ skin แบบ ไม่ตะเกียเลยนะครับตอนที่เข้าเกมมาผมสุ่มได้นะตอนที่ผมตัดออกอ่ะผมไปสุ่มมาครับ สุ่มได้ skin ปืนถาวรเหรอครับที่จริง skin นี้มันก็ไม่ได้มีนานมาแล้วแหละ ผมมาเล่นรู้จักเซิร์ฟอินโดไหมครับอินโดอินโด โอ้โหมาเล่นเซิร์ฟอินโด อินโดเขาไม่ด่าวอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย I am so sorry ครับพี่ I am so sorry ครับพี่ มันจะแตกพี่ ผมขอพันยาก่อนพี่ จึ๊บพันยาอีกก่อนนะพี่ พี่ อึ๊บเรียบร้อยแล้วพี่มาพี่ ผม หลังหลังครับหลัง เพื่อนเพื่อนหลังหลังหลังเพื่อน
First blood.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลังหลัง มาแล้วเพื่อน หลังเพื่อนหลัง โอ้ยแหลกอีก นี่แหละ พอเน็ตผมเป็นอย่างนี้มันจะจะชอบแหลกนะครับ โอ้ยเน็ตแหลกอะ เน็ต ping ทุกคน เน็ต ping โอ้ย ทุกคนเน็ตผม ping โอ้ย โอ้ ไอเน็ต ping โอ้อะไรอ่ะ เน็ตอันนี้แม่งยังไม่ดีเลย โอ้ขอโทษที่พูดคำหยาบ เอามันเพื่อน เอามันลุมมัน ขนาดลุมแล้วทำไมมึงยังไม่สามารถฆ่ามันได้โอ้ พี่ผมแพ้ไป พี่ผมแพ้ไปเยอะแล้วนะครับทุกคนยังไม่สามารถชนะมันได้เลย โธ่ โอ้ ไม่มีใครชนะเนี่ยแบบเนี้ย อะไรอ่ะ แพ้ตลอดเลย ซื้อก่อนหน่อยดีกว่า แพ้ตลอด ผมฆ่าได้ไหมสักคิวเลย คนอื่นเขาฆ่าได้หลายคิวอยู่นะ ไม่ได้น้อยนะ อ่าผมจะลอยหลังมันนะครับผมจะลอยหลังมันนะดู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 วิ่งมาแบบนี้ วิ่งมานะครับวิ่งมาแล้วก็เป้ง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  โอ้โห ไม่ได้ผลครับวิธีนี้ไม่ได้ผล แสดงว่าต้องใช้วิธีใหม่ ผมน่าจะแพ้แน่โอ้ เพื่อนโอ้ ไม่นะเพื่อน โอ้โหเซิร์ฟอินโด เซิร์ฟอินโด
First blood.
ช่วยฉันด้วยเพื่อน ช่วยฉันด้วย เย้ ตอนนี้ผมพวกผมชนะตอนนี้พวกผมชนะเย้ โคตรดีใจอะครับทุกคน ควรจะชนะโอ้โห ผมแทบไม่มีปืน เล่นซองดีกว่า โอ้โหหมดอีกแล้วเหรอ ต้องไปซื้อใหม่อีกแล้วเหรอ โอ้ย ซื้อได้แค่ปืนเดียวเองชองควง ชองควง เป้งเป้งไม่โดน ไว้วิ่งก่อวิ่งต่อเพื่อนวิ่งต่อ โอ้ย นี่เห็นคงแล้วมันยิงแน่ๆแล้ว เราวิ่งมาแป้งแป้งอย่างนี้เหรอ แป้งแป้งอย่างนี้เหรอ ได้แล้วคิวหนึ่งโอ้โหได้แล้วคิวหนึ่งเหรอครับ กว่าจะได้ โอ้โห ดวงมันมาที่ ไปลูกคงจัดการ ผมมีซองผมจะวิ่งเข้าไป ขนาดมีซองยังไม่ไหวเลยครับทุกคน ซองมันเนาะ ผมแตกอีกแล้ว ตอนนี้ผมอาจจะไม่ชนะอีกแล้วโอ้ย ทุกคนช่วยกดไลค์หน่อยช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยทุกคนให้ถึงหนึ่งร้อยซับเร็วๆขอบคุณ เน็ตผมปิง นี่แหละครับเน็ตผมปิงก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันก็จะค้างแล้วก็แหละ แล้วก็เล่นไม่ได้แล้วก็แพ้ ผมชอบแพ้โอ้ยทุกคน เออเออเออบงหูนั่นแหละเออโอ้โหทุกคน แพ้แน่ ชนะเพื่อน ชนะแน่ แจ๋ว แจ๋วเพื่อนแจ๋วเอาเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน เออนั่นแหละนั่นแหละเออแจ๋วแจมแมว มันอยู่ที่ไหนไปสู้เพื่อนก่อน เออนั่นแหละ เออดี ไปลุมเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันก็สู้เพื่อนเหมือนกันว่ะ เอาเลยเพื่อนเอามันวิ่งไปบุกมันเลย ถึงเราจะแพ้แล้วเถอะนะตอนนี้เถอะ โตตอนนี้ผมแพ้แน่ทุกคน โอ้โหทุกคนตอนนี้ผมแพ้ครับ อะไรอ่ะไม่แฟร์เลย ตัดดีกว่า มา โอ้ยแพ้อีกแล้ว โอ้โหอะไรแรงซิเวอร์ ทุกคนครับช่วยกดติดตามและก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ Let's go จูจู